ขอตักก่อนหลุด โอ้โห มาแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานาแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็พาออกมาวางเบ็ดราวกันในอ่างอีกแล้วนะครับ ก็วางเบ็ดราวแบบนี้ก็เป็นการวางปลากดกับปลาช่อน แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีปลาอย่างอื่นมาติดหรือเปล่า ก็เอาเป็นว่าผมวางให้ดูแค่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันตอนกู้ว่า จะหมานหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอตัวไปวางอันที่เหลือ เบ็ดผมเตรียมมาก็เตรียมมาเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ผูกมาเป็นตับเหมือนคนอื่นก็ผูกมาเสร็จ แล้วก็เชือกผมก็จะมาเป็นแบบปั่นอย่างนี้เลย มาถึงผมก็จะมามัดเอาในอ่าง แล้วก็ลูกปลาที่ใช้วันนี้ผมใช้เป็นปลานิลครับปลานิลเราเลี้ยงไว้เอง เพื่อไว้เกี่ยวเบ็ดโดยเฉพาะ ครับ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันตอนกู้เลยว่าจะหมานหรือไม่หมานโอเคครับ ไปครับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูเบ็ดราวกันดีกว่าว่าจะหมานหรือเปล่าวางไว้เมื่อวาน ตามไปดูกันเลย มาครับมาดูเบ็ดราวกันว่า มีติดแล้วนะครับนู่น ไม่รู้เป็นปลาอะไร โอ้ เจ๋วเลยนะครับ สายแรก ยอดเลยมาเรามาดูกัน เดี๋ยวขอกลับเรือนิดนึง โอ้ย ตัวใหญ่นะครับดู โอ้ย ตัวแรกก็หมานเลยนะครับดูครับ ขอตักก่อนเดี๋ยวหลุด โอ้โห ดูมาแล้วนะครับตัวแรก แต้มแรก โอ้โห นี่ครับ โอ้โห ตัวแรก เป็นกิโลเลยตัวนี้ หรือไม่อาจจะเป็นกิโลฝาด้วยซ้ำ สุดยอดครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเรื่อยๆเลย นี่ หมัน โอ้ นี่ครับ ดู มีตัวหนึ่ง นี่ครับแต้มที่สอง ไป เราไปดูกันต่อ โอ้ย โอ้ เรือไม่หันครับ นี่ครับ ปลาช่อน หมานี่แล้วนะครับแต้มที่สามของเรา นี่ครับตัวที่สาม ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย โอเคครับผมก็กูเบ็ดมาจนครบ เรียบร้อยแล้วนะครับมาเรามาดูปลากันดีกว่าว่าการวางเบ็ดราวในอ่างครั้งนี้จะ ได้ปลาสักกี่ตัว นี่ครับมา มีปลากด 2ตัวนะครับ เดี๋ยวจะยกโชว์ก่อน นี่ ปลากด2ตัวกับปลาช่อน1ตัวนะครับ ก็ถือว่า วางเบ็ดราวครั้งนี้ก็ยังหมานพอสมควร ก็ปลากดไซส์นี้ก็กิโลเศษๆเลย ถือว่าสวยงามนะครับ โอเคครับ เอาเป็นว่าผมก็สรุปให้ดูแค่นี้แล้วกัน ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้า ว่า จะพาไปทำอะไรกันต่อ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ หมานๆ ขอเอาปลาช่อนใส่ถุงอ้วนดีกว่า ไว้อย่างนี้ไม่ได้ นี่ครับ นี่ ได้แล้วนะครับกับข้าว ไปเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้า